ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Boat Over นะครับ วันนี้เรามาเดินป่ากันครับ
ดูที่ว่าเขาจะได้อะไรบ้าง
แล้วเราก็มากับนายพรานนะครับ เรามากับพรานต๋อมครับ
ไอ้ท่านถือดีกว่า อุ้ยจะรู้จังวะ อุ้ย มาหาใหม่
วันนี้มันทำอะไรวะ ไอ้พรานต๋อม
กู นัด
ไหน
ยังไงเห็นไหมน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเราเจอ
นัด
เฮ้ยมันเป็น
อธิบายคำว่าบักนัดนะครับ
สับปะรดนั่นแหละสัตว์ โอ้ยตรงนี้ลูกใหญ่
ไม่ได้มาขโมยนะ อันนี้เขาเรียกว่าขโมยไหมครับ
ไม่ครับอันนี้คือป่าหลวงนะครับป่าธรรมชาติแต่ว่าตัวนี้ก็ยังไม่สุกมากนะครับ ดูครับ
อ๋อ
ถ้าสุกนะครับมันจะเป็นอีก สีหนึ่งนะครับสีแดงนี้ก็จะไม่มีครับอันนี้สีแดงก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เขาเรียกว่า กีบมันนะครับกีบมันจะเป็นสี
กีบนี่เป็นแบบยังไงครับ
กีบ ก็คือมันจะออกมา
อู้
ข้างๆลูกของมันนะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ไอ แมงย่างซีน
<laughs> มึกตอมมึงพาเกือบพากูตาย
เฮ้ยอันนี้ที่ ก็คือเครือโกยนะครับบ้านผมเรียกเครือโกย แบบสม มาลองกันดู
อะไรอ่ะ
เครือโกย
กัดกินได้เลยปะ
กินเลย คือจังมะขาม <laughs> กินแต่ไส้มันนะ ผมก็กินแต่ไส้มัน อร่อยเอาไปกินกับเจียวเดี๋ยวกูจะหา
เหมือนมะยมเนี่ยนะ
พี่สาวกูมันมา
อืม กินตีอีกไหมเนี่ย
อันนี้มันแก่แล้ว หาตัวอ่อน มันจะมีตัวอ่อนแล้วปอกมาเลยก็กินได้เลยนะครับ
เหมือนมะยมเหมือนมะยม
ที่ไหนกู เฟลนะวันนี้มาเลาะป่านะครับ
วันนี้มาเลาะป่าครับ ชิวๆครับ มากับ พรานต๋อมครับ
ตอนนี้แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับ โอ้บไดเรียนมันไม่บด อันนี้ก็คือไม้สัก นี่คือตอมัน เอาไปกินกับลูกซอ ได้ครับแต่ว่า มันดอกไปครับอันนี้มันดอก มันผุไปครับ
จุดประสงค์มันคืออะไรวะ
กูมาหาไม้
เอาไม้ไปทำอะไรวะ
กูจะไปทำซอมันเป็นกึ่งลูกบิดซอนะครับ
อ๋อจะไม้ไปกลึงลูกบิดซอ โอเค
เราก็จะหาไม้ที่ว่ามันแข็งๆนะครับ ไม้สีสวยๆอันนี้ก็คือตอไม้สักนะครับ
อ๋อ เอาไม้ที่แข็ง
อันนี้น้องผมเอาไปแล้วนะครับ ไม้สักลายจะสวยมากนะครับแต่ว่าน้องผมเอาไปแล้ว ก็จะมา
อันนี้ ทำซอขายเหรอครับ
ใช่ครับทำซอ
มึงทำซอขายหรือวะ
ใช่ครับเราก็จะมาหาเก็บไม้พวกนี้นะครับ นี่ เอาดี เราก็จะไปเคลือบให้มันแข็งอีกทีหนึ่ง
เคลือบใช้อะไรเคลือบครับ
เรซินครับ
ซิลิโคนได้ไหม
ซิลิโคนนี่มันจะแบบ ไม่สวยครับมันจะไม่แข็งนะครับ
แข็งเหมือนอะไรครับ
แข็งเหมือนหำ
<laughs>
อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้มันบางเกินนะครับ
อ๋อ เพื่อ
อันนี้คือไม้คูนนะครับไม้แก่นคูนนะครับซึ่งเรา
ไม้คูณ
ตัดไปแล้วนะครับ
อ๋อ
ตัดไปแล้วทำไปแล้วนะครับขายไปแล้วนะครับ ไม้แก่นคูนนะครับแข็งมากครับ
แข็งแรง
ใช่ เกียร์อยู่นั่นเลย
เออ ไม่หายไปไหนหรอก
ตัวจะออกไปเจอละบอก
ก็จะได้แต่ละกระบอกนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยทุกคนแปลเองนะครับสำหรับภาษาอิตาลีนะครับผม
อันนี้ไม้สวยนะพี่ โอ้เสียดายมันคือจอวะ บวกมันจอวะพี่ มันคิดว่าไงพี่
เพราะว่า ต้องตามคนทำแล้วกูทำไม่เป็นเนาะ
เป็นฝรั่ง อันนี้คือไม้ฝรั่ง
เย็ด มันคืออะไรวะ
หน่อไม้ฝรั่งครับมันต้นใหญ่เลยพวกนี้ก็ประมาณกี่ปีแล้วครับหน่อไม้ฝรั่งกว่ามันจะโตได้ครับ โอ้ย
เราดู ช่างต้อมกำลังเอาไม้ไผ่นะครับ ไปทำซอนะครับ ไปทำ ลูกบิดซอนะครับ
ไอ้พวกออก
<laughs>
กะโหลกกะโหลก
กระโหลกซอ
อู้แมงมุมสไปเดอร์แมน เรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาละบด เดี๋ยวหอดหากไม่เห็น
<laughs>
โอ้โห ไม่ได้ เหนื่อย กินหน่อไม้ด้วยนะครับ
หน่อไม้หน่อย
นี่เสื้อโกย เสียมันหูสิวกูแล้ว
อะไรอีก
เสื้อโกยครับ
ก็เผื่อ แมงขี้หนากมันตกใส่หัวเราดิ
แมงอะไรนะ
แมงขี้หนาก
คืออะไรแมงขี้หนักวะ เชี่ย
เอาอีกแล้ว
ไปแค่นี้
เฮ้ยมันอะไรนี่แดงๆ
เห็ดเฮ้ย
เฮ้ย สวย สวย ในพานตอบว่าที่ในที่รกร้างแห่งนี้มีเสือแล้วก็มีสัตว์พยานอันตรายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างนะครับ หรือว่าจะเป็น สิงโตนะครับผม เราต้อง
ไปดิ
รีบออกไปจากที่นี่นะครับ
ไปดิ
ปะ
เอาดิ
ไม่งั้นเราจะตกอยู่อันตราย
ไปครับ มึงถ่ายอะไรวะรูขุมขนกูเหรอ เร็วเร็ว